สายันสวัสดิ์ค่ะ คุณกำลังอยู่กับไมโดริซึรุ และนี่ก็คือเกม Resident Evil 4 Chainsaw Demo <coughs> ขออนุญาตพูดแบบปกติก็แล้วกันนะคะ Demo ตัวนี้ทางแคปคอมก็ปล่อยออกมาให้พวกเราได้เล่นกันอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจ warm up ก่อนที่เราจะได้ไปเล่นในตัวเกมเต็ม ทางนี้ก็ได้ลองเล่นใน PS4 ที่บ้านเพื่อนไป ก็สนุกใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> แม้ว่าการเล่นในตอนนั้นจะออกมาทุลักทุเลมากเลยก็ตาม แล้วก็ด้วยความที่คอมที่ใช้อยู่เข้าสเปคขั้นต่ำของเกมนี้ แบบพ้นขีดอันตรายพอดีเลย บวกกับฝีมือการเล่นที่มีอยู่น้อยนิด คิดว่าถ้าเล่นเองไม่รู้จะจบชาติไหน เลยกะว่าจะปล่อยผ่านไป แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เห็นของน่าสนใจเข้า เลยคิดว่าถ้าเอามาทำคลิปก็น่าจะสนุกดีเหมือนกัน คิดได้ดังนั้นก็เลยจะไปเลยค่ะ <laughs> อ๋อ นี่ก็คงมีเวลาได้หลายนาทีแล้ว งั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไร30 กันยายน ปี 1998 มันคือวันที่ฉันจะไม่มีวันลืม ความเป็นตำรวจในตัวฉันได้ตายไปในวันนั้น คืนนั้นเมื่อและคุณถูกกวาดล้าง ด้วยอาวุธชีวภาพที่อัมเบร่าสร้างขึ้นมา แม้ว่าฉันจะรอดออกมาได้ แต่อีกหลายชีวิตก็ไม่ได้โชคดีแบบนี้ ต่อมาฉันถูกขอให้เข้าร่วมกับโปรแกรมลับสุดยอดของรัฐบาล ซึ่งฉันก็ไม่มีทางเลือก การฝึกซ้อม และภารกิจที่ยากลำบากทำเอาฉันเกือบตาย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้หัวโล่งขึ้นมาบ้าง ถ้าแค่สามารถลืมเรื่องในคืนนั้นได้ก็คงดี ความเจ็บปวด แค่สักวินาทีก็ยังดี ครั้งนี้มันจะต้องไม่เหมือนเดิม รับรองได้เลย ใช่แล้วแหละลีออน มันไม่เหมือนเดิมเลย มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย <laughs> เต้นเต้นใช่แล้วล่ะฮะ สิ่งที่อยาก present ในคลิปนี้ก็คือ mod Female Leon นั่นเองเย้ซึ่ง mod นี้ก็คือ mod ที่เปลี่ยนให้ลีออนของเรากลายเป็นผู้หญิงนั่นเอง จัดทำโดยคุณ Wheezer123 หากใครสนใจแล้วก็สามารถตามลิงก์ด้านล่างไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ เขาไปไกลแค่ไหนกันเนี่ย และเหตุผลที่หยิบ mod นี้มาใช้ก็คือ ทำให้เราสามารถพากย์ลีออนได้แล้ว เพราะตอนนี้ลีออนเป็นผู้หญิง และต่อจากนี้ไปให้เรียกฉันว่าลีแอนนะคะ เพราะ mod เขียนไว้แบบนั้น อาจจะมีการพูดเป็นระยะระยะนะคะ ก็เหมือน cast เกมเบาๆนั่นแหละ และก็ถ้าตรงไหน ลีแอนพูด <laughs> ลีออนพูดก็จะพากย์ทับไปนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ อ๋อ แล้วก็มีเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยนะคะ คือช่วงท้ายที่เป็นฉากสู้ในหมู่บ้าน คือเหมือนว่าคอมจะรับไม่ไหวแล้วนะคะ ภาพที่อัดมากระตุกมากๆเลย ก็เลยอาจจะตัดทิ้งไปบ้างเป็นบางส่วนนะคะ หลักๆที่เอาไว้ก็จะเป็นพวก cutscene อะไรแบบนี้มากกว่า แล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าอัดเสียงที่หลังนะคะ
Oh Señor, te imploramos, protege nuestras almas
ขอโทษที่พรวดพลาดเข้ามาแบบนี้นะคะ
destruirnos, porque no temeremos. Derrama
Moscow a un policía.
tu gracia
Uno aquí.
y viviremos contigo por siempre, porque en los brazos
<sighs>
triunfaremos.
ไม่ดีแล้วแบบนี้ เอ๊ะไม่เป็นบ้าเลย เฮ้ย ได้ยินแล้ว สถานการณ์เป็นยังไงนะ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อะไรนะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย นี่มันแย่ลงเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เขาบอกแล้วว่าเล่นได้กากมาก <laughs> ยิงยากมากเลยอะค่ะ รุส นี่คอนดอวันให้การรับสายสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ลูกสาวประธานาธิบดีเบบี้อีเกิล เหมือนว่าเธอจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ล่ะ งั้นข้อมูลก็ถูกต้องสินะ ทำดีมาก ขอตำแหน่งเธอทะเลสาบหน่อย เธอน่าจะถูกพาตัวไปที่นั่น รับทราบ เดี๋ยวฉันหาให้นะ เร็วหน่อยก็ดี มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนที่นี่ คนที่พาฉันมาเขา ต้องไปแล้ว ไว้คุยกันที่หลังนะ ฉันออกเองได้นะ
Por Lord Saddler. ¡Un forastero! ¡Cazadlo! ¡No puedo caminar! ¡Detrás de ti, imbécil!
คำเตือน และต่อจากนี้ไปเป็นเวลา3 นาที จะเป็นความกระตุกจนปวดลูกตา หากใครไม่อยากเวียนหัว ก็แนะนำให้มองผ่านๆหรือไม่ก็ฟังแต่เสียงไปก่อนก็ได้นะคะ เวนเอ้ย โอ้
¿Dónde estás, el forastero?
ลุยกันเลย
¿Pero qué coño?
ใครต่อไปล่ะ อย่าจับมันกระตุก เฮ้ย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โคตรวันมหาเฮงเลย จับไม่โดนอีกโอ้ย โอ้สวยสิแบบนี้ เวยเลย ฮะ
La campana. Hay que obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
นี่ทุกคนไปไหนกันน่ะ เล่นบิงโก ตอนแรกกะจะมาเล่นโชว์ความกากซะหน่อย แต่ภาพที่อัดออกมาคือดูไม่ได้เลย กระตุกจัดๆยิ่งพอเดินเข้าหมู่บ้านนะ กระตุกจนดูไม่รู้เรื่องเลยว่าเดินอยู่หรือเปล่า ยิ่งตอนโดนชาวบ้านจับก็คือกระตุกจนเวียนหัว <laughs> ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พอดีคอมน้องค่อนข้างมีอายุแล้ว ก็ทำได้ประมาณนี้จริงๆค่ะ สู้เต็มที่แล้ว เช่นเดียวกับคนเล่น สู้เต็มที่แล้วเหมือนกันค่ะ เย้ อ๋อ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ผ่านทางมา รับชม รับฟัง คลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย ส่วนความบันเทิงก็อาจจะไม่มีด้วยซ้ำ วาย <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมมาถึงณจุดนี้ แล้วก็เกมก็ใกล้จะออกแล้ว ตื่นเต้นมากๆเลย รอดูเลยเนี่ยว่าเขาจะเล่นกันสนุกขนาดไหนนะ เล่นเองก็สนุกเหมือนกันค่ะ <laughs> แล้วก็ใครที่ซื้อเกมนี้ก็ขอให้เล่นอย่างมีความสุขสนุกสนานกันทุกคนเลยนะคะ ส่วนตอนนี้วันนี้เวลานี้ก็ขอตัวจราลีลาก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ